ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน สถานีบริการน้ำมันปตท กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทฟาติมาบอร์ดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการแสนรักนะคะ เรื่องราวดีๆนะคะสำหรับคนรักบ้านแล้วก็รักการตกแต่งบ้านค่ะ พร้อมกับการตอบคำถามนะคะ ซึ่งท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามามายังเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างจอค่ะ ทุกคำถามมีคำตอบทุกเรื่องเรื่องบ้านนะคะสำหรับวันนี้นะคะเอ๊มีเรื่องราวดีๆมี วี ที อาร์ ที่จะมานำเสนอนะคะ ช่วงแรกนะคะเราจะไปนั่งสบายๆริมสระว่ายน้ำชมวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ในส่วนของเอ่อสระว่ายน้ำที่โรงแรมริว่าเซย่าอยู่แถวถนนพระอาทิตย์กันนะคะ ถัดมาค่ะเราจะไปนั่งรับประทานอาหารที่ Bubble and Rum นะคะ อยู่ที่โรงแรมริว่าเซย่าที่เดิมนะคะ ส่วนวันนี้แขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะคะ ท่านแรกนะคะ Interior Designer ค่ะ อาจารย์กันทิมาชลายนเดชะค่ะ ส่วนท่านถัดมานะคะ วิศวกรค่ะเอ่อ เป็นอาจารย์ประจำนะคะ อาจารย์สิริชัยขำสุวรรณค่ะ เอว่าเราพักกันสักครู่นะคะ แล้วก็ไปนั่งชมบรรยากาศ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ข้างๆสระว่ายน้ำที่ลีว่าเซย่า และเดี๋ยวกลับมา พบกับแขกรับเชิญทั้งสองท่านกับรายการแสนรักค่ะ Tips Today วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการตกแต่งทาวน์เฮาส์กันค่ะ ความคับแคบจะไม่เป็นอุปสรรคอีกต่อไป สิ่งแรกที่เราควรทำคือ การเปิดช่วงความลึกของบ้านตั้งแต่หน้าบ้านถึงหลังบ้าน โดยส่วนหน้าบ้านจะทำเป็นส่วนนั่งเล่นและรับแขกไปในตัว ส่วนเชื่อมต่อกันจะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารและครัวค่ะ การออกแบบแบบต่อเชื่อมถึงกันของห้องจะทำให้บ้านดูกว้างขึ้น นอกจากนั้นเราต้องกำหนดพื้นที่ใช้สอยให้ครบเหมือนอยู่บ้านเดี่ยว มีการใช้งานที่ยืดหยุ่นเต็มไปด้วยประโยชน์ใช้สอยนะคะ และอยู่สบายเป็นที่สุดค่ะ เช่นการออกแบบตู้เก็บของให้กลมกลืนเหมือนเป็นผนัง เป็นตู้แบบ built-in ตู้ลักษณะนี้สามารถช่วยลดปัญหาเรื่องฝุ่นและเรายังสามารถทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าทาวน์เฮาส์ที่ดูแคบๆ สามารถจัดให้กว้างขวางและสะดวกสบายขึ้นได้เลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่รายการแสนรักนะคะ เมื่อสักครู่เอพาไปนั่งดูวิวอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ในส่วนของสระว่ายน้ำที่โรงแรมริว่าเซย่าค่ะ ก็หาโอกาสไปเยี่ยมชมสัมผัสบรรยากาศดีๆได้นะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ เราก็มาพบกับแขกรับเชิญทั้งสองท่านค่ะ ท่านแรกอาจารย์กันทิมาชลายนเดชะ แล้วท่านถัดมาค่ะ อาจารย์สิริชัยคำสุวรรณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เราตั้งหัวข้อกันสบายๆให้รับกับหน้าร้อนนะคะอาจารย์ วันนี้เราคุยกันเรื่อง modern Thai
ค่ะ
นะคะ ถ้าพูดถึง modern Thai แล้วเนี่ย ถ้าเป็นสมัยเอ๊เด็กๆ คงจะนานมาแล้วอาจารย์ ก็จะต้องมีลวดลายอะไรที่ชัดเจนที่เป็นสื่อเป็นไทยแต่สมัยนี้เนี่ยเป็นอย่างไรคะอาจารย์คะอาจารย์กันทิมาเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมจริงๆเราก็สามารถตีความความเป็นไทยเนี่ยลงไปได้หลายแบบอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เออจะเป็นไทยแบบพระราชวังวัดอะไรก็จะเป็นไทยที่หรูหราอลังการใช่ไหมคะแต่ว่ามีอีกแบบนึงก็คือเป็นไทยบ้านๆก็คือเป็นชาวบ้านนี่แหละค่ะเหมือนกับบ้านเอ่อเรือนไทยริมน้ำหรือว่าเรือนไทยภาคต่างๆอะไรแบบนี้ซึ่งมีแต่แต่ละภาคก็จะมีเอกลักษณ์ของตัวเอง
อืม ค่ะอาจารย์ อือฮึ อืม ค่ะ อือฮึ อ๋อ
บ้านเหนือบ้านทางใต้บ้านทางอีสานหรือว่าบ้านทางเอ่อเมืองกรุงเราเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆซึ่งของพวกนี้เราสามารถที่จะนำมาใช้ในการตกแต่ง
ค่ะ ค่ะ อืม
เอ่ออาคารของเราเองให้ให้มีความเป็นไทยได้ในแบบต่างๆค่ะ
อืม แล้วไม่ว่าจะไทยแบบไหนแล้วโครงสร้างเราปรับเปลี่ยนหรือว่าแตกต่างกันไหมคะอาจารย์
เออรูปแบบของไทยเนี่ยผมจะเห็นว่า
ค่ะ
เป็นลักษณะของการใช้วัสดุพื้นบ้านมากกว่า ก็จะเห็นว่าของเราเนี่ยจะเป็นลักษณะวัสดุเป็นไม้นะครับ
ค่ะอาจารย์
แต่ว่า เราจะเห็นว่าในรูปแบบปัจจุบันมันมีความ modern อาจจะมีวัสดุอื่นๆเข้าไปเติมพวกโลหะกระจก
อืม
หรืออะไรก็ต่างต่างๆเพิ่มเติมได้มากมายทีเนี้ยความเป็นไทยเนี่ยจริงๆมันก็ตอบตอบกับเรื่องว่าวิถีไทยเนี่ยส่วนใหญ่เราเติบโตมากับตามแม่น้ำ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตามพื้นที่ลุ่มนะฮะงั้นในเรื่องของวัสดุหรือโครงสร้างเนี่ยก็ต้องปรับตัวตามนั้นอาจจะต้องมีการออกแบบเพื่อป้องกันน้ำ
ค่ะ อืม อ๋อค่ะใช่
หรือออกแบบเพื่อให้ตอบรับกับสภาพภูมิอากาศบ้านเราเป็นเมืองร้อนอย่างนั้น
อือฮึ
วัสดุพวกนี้จะช่วยตอบโจทย์แล้วก็แต่ไงก็ตามแต่โครงสร้างที่จะต้องตามเข้ามาเนี่ยจะต้องมีส่วนในช่วยในการออกแบบค่อนข้างมากงั้นงานในเรื่องของไม่ว่าจะตกแต่งหรือออกแบบเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวเดียวกันในในความเข้าใจของวิศวกรครับ
อือฮึ อืม แล้วอย่างสมัยก่อนอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ค่ะ
รูปแบบ แล้วพอกลับมาสมัยนี้เนี่ย
อือฮึ อือฮึ
เราเปลี่ยนไปอย่างไร หรือว่าลดตัดทอนรายละเอียด
อืม
หรือว่า เอ่อ พัฒนาให้เข้ากับชีวิตประจำวันเรามากน้อยอย่างไรคะอาจารย์
ค่ะ ก็เนื่องจากสมัยนี้ถ้าเราจะไปอยู่ในบ้านไทยแบบเมื่อก่อนก็คงอยู่กันไม่ได้เพราะว่ามันราคาไม้ที่เป็นโครงสร้างที่อาจารย์บอกเนี่ยมันแพงมากอะนะคะเราก็เลยมีการที่จะมาปรับเอาเอ่อใช้โครงสร้างแบบปัจจุบันเนี่ยค่ะก็คือคอนกรีตเหล็กนี่แหละแต่เราจะใช้วิธีการตกแต่งด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
เออไม้อัดทำสี
อืม
ที่คล้ายๆกับไม้คือคือไม้สักจริงคงจะหายากแล้ว
อืม
ค่ะ
หรือว่าเราเดี๋ยวนี้อาจจะเป็นพวกไม้เทียมที่ทำพื้นอะไรพวกเนี้ย
อือฮึ ค่ะ
ทดแทนกับ ความเป็นวัสดุแท้จริง
ให้ให้ดูเหมือนใช่ไหมอาจารย์อืม
ให้ดูคล้ายๆค่ะแต่ว่าเราก็อยากจะได้วิถีชีวิตแบบเดิมๆมาโดยที่อาจจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวัสดุหน่อยนึงค่ะแต่ว่าเอาเอาพอมีบรรยากาศอะค่ะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ
อืม
ท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าเมื่อกี้อาจจะยังไม่เห็นภาพ เดี๋ยวเอพาไปนั่ง เรายังคงอยู่ที่โรงแรมริเวอร์เซย่ากันอาจารย์ แต่ว่าคราวนี้เราไปนั่งทานอาหารกันริมแม่น้ำ สัมผัสบรรยากาศ สัมผัส เอ่อ บรรยากาศไทยๆ แต่ว่าไปดูกันว่าไทยอย่างไร
ค่ะ
แล้วมี
ค่ะ
บรรยากาศอย่างไรค่ะ ที่ เอ่อ ห้องอาหาร Bubble and Rum ค่ะ ยังอยู่ที่โรงแรมริเวอร์เซย่า แล้วเดี๋ยวกลับมากับรายการแสนรักค่ะ
ดินดีพืชโตไวใช้ปุ๋ยอินทรีย์ฮูมิก ปุ๋ย ที พี ไอ เขียว สูตรปรับปรุงคุณภาพดิน มีส่วนประกอบของกรดฮูมิก ช่วยให้ดินร่วนซุย พร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม และปุ๋ยอินทรีย์โกรออร์แกนิก ปุ๋ย ที พี ไอ ม่วง สูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืช มีทั้งกรดอะมิโน กรดอินทรีย์ต่างๆ และฮอร์โมนที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นออกซิน จิบเบอเรลลิน ไซโตไคนิน ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยอินทรีย์จากกรมวิชาการเกษตร ชัดเจน เพิ่มผลผลิต แก้วิกฤตเกษตรกร ปลอดภัยทั้งผู้ใช้ ผู้บริโภค และสิ่งแวดล้อม ปุ๋ยอินทรีย์ ที พี ไอ เขียวสูตรปรับปรุงคุณภาพดิน และปุ๋ยอินทรีย์ ที พี ไอ ม่วงสูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืช มีวางจำหน่ายแล้วที่ตัวแทนจำหน่ายปูนซีเมนต์ ที พี ไอ ปั๊มน้ำมัน ที พี ไอ ร้านจำหน่ายปุ๋ยทั่วประเทศ และที่สำนักงานใหญ่อาคาร ที พี ไอ Tower ถนนจันทร์ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก แปด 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 หรือ ศูนย์ สอง สอง แปด ห้า ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์
พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย สิบหก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง แปด สาม แปด แปด กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล โดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการ ในการดำเนินการ ห้า ด้านได้แก่ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ ด้านการพัฒนาสังคม ด้านการสาธารณสุข และด้านการพัฒนาการศึกษา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุข
พอเดินเข้ามาในห้องอาหารนะครับ มีห้องอาหาร Babble on Rum นะครับ อันนี้เนี่ยก็ ทางสถาปนิกทางคุณดุ๊กก็ได้ inspiration มาจาก เหเรือนะครับ เรือพระราชพิธีนะครับ ถ้าดูบรรยากาศข้างในเนี่ยก็จะมีเป็นพาย แล้วก็จะมี เรียกว่า กาบเรือใช่ไหมครับที่ที่เขาร้องกันนะครับ chanting ของตรงนี้ รวมถึงกับภาพของเรือนะครับ ซึ่งก็จะเป็น inspiration อยู่ในในห้องอาหารนี้นะครับ ในการตกแต่งภายในก็จะเห็นว่ามี ของวัสดุต่างๆ ที่เหมือนกับ โบราณเมื่อก่อนเวลาเขาขนของมาทางเรือ แล้วก็มาทำ trading นะครับกับทางประเทศไทยเนี่ยก็จะมีไหมีของเก่าๆต่างๆนะครับที่ที่เราได้ไปเจอแล้วก็เอามาใช้ตกแต่งในพื้นที่ตรงนี้นะครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่รายการแสนรักนะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงแสนรักทอค่ะ เมื่อสักครู่พาไปนั่งรับประทานอาหารกันอาจารย์ ยังอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ Barber and Rum ที่ริวาเซยานะคะ อาจารย์ค่ะดูดูแรกๆเลยเนี่ย
อือฮึ
เหมือนไม่มีไม่ออกไทยเนอะ
ค่ะ
เราต้องดูถึง detail เราให้อาจารย์
<chuckles> ใช่ค่ะ
พูดถึงวิทยาให้เราฟังดีกว่าค่ะว่า
<chuckles> ได้ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเอ่อถ้าเราดูอย่างอย่างที่คุณเอว่านะคะ
ค่ะ
มันเครื่องเรือนต่างๆคือเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยก็อาจจะออกฝรั่งนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
พวกโต๊ะเก้าอี้ต่างๆเราก็ใช้เป็นเป็นงานสไตล์ยุโรปอะนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเขามีกิมมิคมาเล่นก็คือเขาดูแล้วคิดว่าทางดีไซเนอร์ผู้ออกแบบอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาจะดูจากสถานที่นะคะว่าเราอยู่ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยา และตรงแม่น้ำเจ้าพระยาก็เป็นแม่น้ำที่เรียกว่าเอ่อเป็นหัวใจของกรุงเทพของกรุงรัตนโกสินทร์นะนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วในเทศกาลสำคัญเอ่อเรียกว่าเป็น
มีพระราชพิธีเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อค่ะ
ก็เลยเอาอันนั้นน่ะมาใช้ก็คือจะเห็นว่ามีทั้งภาพของขบวนเรือพยุห
อ๋อ ยาตราอ๋อค่ะ
ยาตราใช่ไหมคะแล้วยังเอาลงทำตัวหนังสือที่เป็น
อ่า
กาบเพเรือเนี่ยเอามาเล่นทั้งบนพาเนลของผนังด้านหลังแล้วทั้งพิมพ์ลงไปในหมอนหมอนอิงต่างๆ
อ่าใช่ใช่อาจารย์ ค่ะ อืม
ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้นะคะถ้านอกจากสวยงามแล้วผู้ที่มามานั่งถ้าเป็นคนไทยเราก็จะเข้าใจใช่ไหมคะว่านี่คืออะไร
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเป็นชาวต่างชาติเขาก็คงจะถามว่าพวกตัวหนังสือเหล่านี้มันคืออะไรก็จะมีเรื่องพูดคุยมี
หมายถึงอะไร อ่าค่ะ
story ให้คุยกันต่อได้อีกอะค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะนี่ถ้าถ้าไม่สังเกตเพราะตอนแรกๆเนี่ยเราก็เอ๊ะเราถ้าถ้าดูจาก
ค่ะ อือฮึ
วี ที อาร์ เราก็จะ
อ่าฮะ
ก็จะอาจจะยังไม่ได้เอ๊ะไทยตรง
ว่าเอ๊ะไทยตรงไหน
อืมใช่ใช่ใช่
ไหนเนาะอาจารย์อืมค่ะอาจารย์สิทธามีอะไรเสริมไหมคะ
<laughs> ค่ะ
เออผมเท่าที่ทราบมาโครงสร้างตัวนี้เป็น
ค่ะ
renovate มานะครับเดิมอาจจะเป็นอาคารเดิมแล้วก็มาปรับปรุงเพื่อให้เป็นร้านอาหารแล้วทีนี้โจทย์ของเขาคือต้องสร้างแบบวิถีไทยก็คือร้านอาหารริมแม่น้ำ
ใช่ค่ะอาจารย์ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ประกอบกับตอบโจทย์เรื่องของมีขบวนเรือพระราชพิธี
อ่าฮะค่ะ
เอ่อกิมมิคต่างๆหรือพร้อมต่างๆก็จะเป็นโจทย์ประมาณนั้นนะแล้วก็เอออย่างที่ผมบอกว่าวัสดุท้องถิ่นปัจจุบันเนี่ยเราอาจหาไม้ได้ยากนิดหนึ่งแต่ว่า
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
เออ
<clears throat>
เนื่องจากว่าไม้เนี่ยสวยงามแต่ก็อย่าลืมว่าถ้าสัมผัสกับความชื้นก็จะมีปัญหา
อืมโอ้ใช่
งั้นการใช้ไม้ในพื้นที่ลักษณะที่ต้องสัมผัสน้ำเนี่ยอาจจะต้องมีการทาป้องกันในเรื่องของเอ่อเคมีภัณฑ์ต่างๆนะครับเอ่อแล้วก็โครงสร้างที่จะต้องแพลตฟอร์มกับรูปแบบวิถีไทยอย่างเงี้ยผมว่าเป็นโจทย์ที่น่าสนใจนะฮะเพราะว่ามันต้องต้องเตรียมพร้อมไว้ดีๆนะฮะเพราะว่ายิ่งอาคาร
ค่ะ อ๋อ ค่ะอาจารย์ อือฮึ ค่ะ
renovate หมายความว่าไม่สามารถปรับเปลี่ยนอะไรได้มาก
อ่าฮะ
แล้วพอมาทำใหม่เนี่ยเออจะต้องวางแผนว่ารูปแบบเอ่อไลฟ์สไตล์ของของผู้ใช้งานเนี่ย
ค่ะ ค่ะอาจารย์
เป็นอย่างไรนะฮะแล้วประกอบกับเราเห็นวัสดุต่างๆเพราะว่างานนี้เป็นทั้งงานไทยและก็
อือฮึ
modern นั้นก็มีพวกกระจกหรือแม้แต่โลหะที่เราจะเห็นก็มาผสมผสานกันทีนี้การผสมผสานเนี่ยผมว่ามันต้องมีจังหวะ
อือฮึ อืม
ที่ balance ซึ่งกันและกัน อันนี้อาจจะต้องให้ทางมัณฑนากรหรือสถาปนิกเนี่ยเข้ามาช่วยเคลียร์ตรงตรงตรงเนี้ยครับ
เนอะ
ค่ะ
อย่างตอย่างเวลาอาคารที่ติดเอ่ออยู่ริมแม่น้ำ
ครับ
แม่น้ำค่ะ
หรือใกล้น้ำอย่างเงี้ยอาจารย์อย่างเมื่อกี้สังเกตอยู่ใน
ค่ะ
วี ที อาร์ อย่างเงี้ยถ้าเป็นพวกโลหะเราจะต้องดูแลรักษาอย่างไรหรือว่าอาจารย์ให้ข้อเสนอ
อ๋อ อือฮึ สังเกตที่ในนี้เขาใช้ทองแดงเยอะใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่อาจารย์ค่ะ
เอ่อทองแดงก็น่าจะมีเอ่อสนิมอะค่ะสนิมทองแดงแต่บางบางครั้งเราคิดว่าสนิมทองแดงก็เป็น
เป็นเสน่ห์ <laughs> ค่ะใช่
ของที่สวยงามเหมือนกัน <laughs> ถ้าถ้าถ้าอีกแนวหนึ่งนะคะแต่อันนี้เขาอาจจะอยากให้ดูหรูหราหน่อยหนึ่งเขาก็จะขัดเงาแล้วรู้สึกยุคนี้มันจะมีที่เคลือบด้วยอะค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม อืม
ใช่ครับ
มันเคลือบโลหะขึ้นมา
ค่ะ
อืม
อือฮึ
ก็หาซื้อได้ตามร้านเคมีภัณฑ์ต่างๆหรือว่าปรึกษาช่างที่ถ้าเราจะมาใช้ที่บ้านเราเราก็ปรึกษาช่างที่มาตกแต่งอะค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อจะมีเคเคมีที่สำหรับเคลือบไม่ให้มัน
ค่ะ เคลือบค่ะ
อ่าไม่ไม่ให้เอ่อความชื้นสัมผัสได้ง่ายนะฮะก็จะป้องกันเอ่อสนิมใช้อายุได้นานขึ้น
หมอง อ๋อค่ะ อือฮึ ค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเรามาตอบคำถามกันซึ่งท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามามายังเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างจอเพื่อที่จะฝากทุกคำถามเรื่องบ้านและการตกแต่งบ้านและเดี๋ยวกลับมาในช่วงคลินิกแสนรักค่ะ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลโดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการในการดำเนินการ ห้า ด้านได้แก่ด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านการพัฒนาแหล่งน้ำด้านการพัฒนาสังคมด้านการสาธารณสุขและด้านการพัฒนาการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นท้องถิ่นก้าวไกลชาวไทยมีสุข
หลุบพญารีสอร์ท รีสอร์ทสวยท่ามกลางหุบเขาและสายน้ำ ที่จะทำให้คุณดื่มด่ำกับธรรมชาติที่แสนโรแมนติก เพียง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรจากกรุงเทพ บนเส้นทางน้ำตกเอราวัณ บ้านวังดงลาดย่า สำรองที่พักได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง ห้า สอง ห้า สอง
พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลบริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย สิบหก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง แปด สาม แปด แปด ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงคลินิกแสนรักกับรายการแสนรักนะคะช่วงนี้เรามาตอบคำถามกันซึ่งท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามามายังเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างจออย่าลืมนะคะจริงๆแล้วสามารถที่จะโทรศัพท์มาตั้งแต่เริ่มรายการเลยฝากคำถามแล้วเราจะนำทุกคำถามมาถามอาจารย์ในช่วงนี้ค่ะเริ่มคำถามแรกนะคะคำถามจากคุณวิภาค่ะจากกรุงเทพเรียนถามมาว่าต้องการจะทำชั้นติดผนังอาจารย์ค่ะประมาณสัก
ค่ะ
สองถึงสาม ชั้นนะคะ จะใช้วางของตกแต่ง อย่างเช่นโคมไฟดอกไม้อาจจะไม่หนักมากอาจารย์
อือฮึ ค่ะ
จะต้องพิจารณาหรือควรจะพิจารณาอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
กันทิมาคะ
เอ่ออันแรกก็คือเราต้องดูขนาดของของที่เราจะวางค่ะความสูงต่ำอะไรพวกนี้ค่ะเราจะได้แบ่งชั้นได้ถูกต้องแต่ว่า
ค่ะ
จะมีอีกวิธีหนึ่งคือทำชั้นชั้นปรับระดับค่ะซึ่งจริงๆก็จะเป็นเหมือนกับเราเจาะรูที่ด้านข้างของตัวตั้งชั้นน่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะใส่ตัวพุกแล้วเวลาเอาตัวปรับระดับใส่เข้าไปเราก็จะปรับได้ตามของที่เราเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ
อื ม ค่ะ ถัดมาค่ะ อาจารย์ เอ่อ คำถามจากคุณสกุลรัตน์ค่ะ จากกรุงเทพเรียนถามมาว่า อยากจะทราบคำแนะนำในการทาสีผนังห้องค่ะอาจารย์ เอ่อ ต้องการทาสีบานเย็นอมม่วงเป็นหลัก จะใช้อย่างไรแล้วควรจะดู เอ่อ ปรับผนังหรือว่าดูแลก่อนทาอย่างไร โอ้คงต้องรบกวนท่านทั้งสองช่วย
อ๋อค่ะ
<laughs> เอาเรื่อง เอาเรื่องเตรียมผนังก่อน
อ่าโอเคครับผม
แล้วเดี๋ยวค่อยเรื่องสีค่ะ เชิญค่ะอาจารย์สิริชัย
ได้ครับเออเรียนคุณสกุลรัตน์นะครับก็คือปกติทาสีที่ดีก็ต้องเตรียมพื้นผิวที่ดีด้วยนะครับเอ่อถ้าพื้นผิวเดิมเนี่ยควรจะเอาออกอยู่แล้วนะครับการเอาออกเนี่ยก็คือต้องเอาออกให้หมดก็เอากระดาษทรายถ้าเป็นผนังปูนก็เอากระดาษทรายออกให้หมด
ค่ะ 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 ค่ะ
นะแล้วก็ล้างแล้วก็ควรจะทาสีรองพื้นทีนี้การทาสีรองพื้นก็จะมีสีรองพื้นปูนเก่าและปูนใหม่ก็ต้องใช้ให้ถูกนะครับถ้าเป็นปูนเก่าก็ต้องเป็นปูนเก่าอันนี้คือขั้นตอนของการเตรียมพื้นผิวก่อนแล้วก็การทาสีเนี่ยก็ต้องมี
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
layer ของการทานะครับแล้วก็ชนิดสีว่าจะเป็นสีอะคริลิกหรือสีน้ำมันหรือสีอื่นๆก็ตามแต่ส่วนเรื่องโทนสีเนี่ยอาจจะต้องให้อาจารย์จงช่วย
อืม อืม
ค่ะ
จะแนะนำเรื่องโทนสีนิดนึงค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะสีบานเย็นอมม่วงออกจะเป็นสีที่ค่อนข้างฉูดฉาดนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราทาทั้งสี่ด้านของห้องอ่ะก็อาจจะแรงไปหน่อยหรือมันจะทำให้ห้องนี่อึดอัดค่ะ
ค่ะ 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 อืม
ก็อยากจะให้ทาผนังด้านใดด้านหนึ่งให้เป็นสีที่เข้มที่ที่ชอบนะคะเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจจะด้านหัวเตียงหรือไม่ก็ด้านปลายเตียงแล้วก็ส่วนผนังด้านอื่นๆเนี่ยให้เป็นสีอ่อนๆค่ะเช่น
ค่ะ ปล่อยเบาๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ชมพูอ่อนๆที่แบบว่ามีเฉดคล้ายๆกับสีม่วงนั่นแหละแต่ว่าผสมขาวเยอะ
ค่ะ อืม
ค่ะแล้วมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเราใช้สีสีตัวอ่อนๆเนี่ยนะคะทาทั่วกันแล้วค่ะหาวอลเปเปอร์ที่มันมีลายดอกไม้หรืออะไรก็ตามที่ออกชมพูอมม่วงเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาติด
อ๋อ
หนึ่งผนังให้เป็นตัวเด่นไป
ค่ะ ถัดมาค่ะ คำถามสุดท้ายจากคุณเล็กจากจังหวัดพิษณุโลกค่ะอาจารย์ เรียนถามมาว่าอยากจะทราบค่าออกแบบบ้านโดยประมาณ มีพื้นที่สร้าง เอ่อ ประมาณ สามไร่ค่ะ อันนี้อยากให้อาจารย์ช่วยตอบทั้งสองท่านไม่ว่าจะเป็นในกรณีของค่าก่อสร้างหรือค่าออกแบบ
อืม อืม
หรือว่า
อ๋อก็ให้
ค่ะ
อ่าได้ครับ
interior
ค่ะ
ก็คือโดยโดยปกติค่าออกแบบเนี่ยเขาตีมูลค่าจากงบประมาณสมมุติว่ามีงบประมาณสักสิบล้านนะฮะค่าออกแบบโดยทั่วไปก็ประมาณ สามถึง ห้าเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ
ของมูลค่างานก่อสร้างนะทีนี้มาดูค่าก่อสร้างจริงๆแล้วเนี่ยเขาคิดเป็นตารางเมตรคิดอาจจะคิดคร่าวๆก่อนได้ว่าเป็นตารางเมตรพื้นที่ใช้สอย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พื้นที่ใช้สอยนี่หมายความว่านับรวมทุกชั้น
ค่ะ
นะครับก็ดูว่ามีอาจจะแยกตามเกรดนิดนึงนะฮะถ้าตามเกรดก็ปัจจุบันก็ไล่ตั้งแต่
ค่ะ
หนึ่งหมื่น ยัน หนึ่งหมื่นห้าพันนะครับต่อ
อืมค่ะ
อือฮึ
ตารางเมตรคูณเข้าไปอันนี้ก็คือราคาโดยประมาณคร่าวๆก่อน
ค่ะ ค่ะ
สำหรับค่าก่อสร้างเมื่อกี้ผมก็เรียนค่าออกแบบไปแล้วอาจารย์มีเพิ่มเติมนะฮะ
ค่ะ โครงสร้างนี่หมายถึงเอ่อทั้งรวมฐานรากแล้วก็เสาปูน
งานวิศวะ
ใช่
อะไรทั้งหลาย
ด้วยใช่ไหมค่ะ
ฮะในใน
ยังไม่รวม finishing
ยังไม่รวมครับยังไม่รวมครับ
ค่ะคือ
อาจารย์บิงมีเสริมไหมคะอาจารย์
งาน finishing ก็กลายเป็นของ
ค่ะ
interior นะคะ
ค่ะ
อ่า
ก็จริงๆส่วนใหญ่เราจะคิดคล้ายๆกันนี่แหละค่ะแต่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ของค่าก่อสร้าง interior นะคะก็คือรวมพวกงานพื้นงานตกแต่งผนัง
อืม อืม
งานฝ้าเพดานแล้วก็ พวกโคมไฟที่แพงๆเนี่ยเราจะไม่คิดนะคะอย่างพวก chandelier อะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่
ค่ะ ค่ะ
interior ก็จะเลือกให้ด้วยค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวเฟอร์นิเจอร์ built-in ค่ะแล้วก็ยังมีอีกเพราะที่ตั้งสามไร่เนี่ย
อืม ค่ะ
คิดว่าก็ต้องเผื่อเงินสุดท้ายไว้ทำ landscape ด้วย
อ๋อ
ค่ะเพราะคง
อ๋อตรงนั้น ตรงนั้นคำค่า ค่าบริการเขาเป็นยังไงคะอาจารย์พอทราบ
landscape นี่ค่าบริการไม่ค่อยแน่ใจอะนะคะ
ค่ะ อืม
ก็อาจจะไปไปหนักค่าทำมากกว่าค่าบริการเพราะต้นไม้หรือว่ามันจะมี
ใช่ฮะเป็นเป็นก็เป็นค่าออกแบบ
hardscape พวกน้ำน้ำตกหรือภูเขาอะไรพวกอย่างนี้มันจะแพงหน่อย
ที่อ๋อค่ะ ค่ะอืม
ค่ะ
ค่ะ แต่โดย
อืม
รวมๆก็ประมาณนี้นะคะก็ต้องแยกด้วยว่าอันนี้ส่วนหนึ่งเป็นค่าออกแบบ
ค่ะ
เป็นค่าก่อสร้าง เป็นค่าตกแต่งอะไรนะคะ
ค่ะ ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมคะ วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ ทางรายการก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ อาจารย์ทั้งสองท่าน ทั้งอาจารย์กันทิมา แล้วก็อาจารย์สิริชัยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ส่วนเอนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะ ผู้สนับสนุนรายการดังต่อไปนี้ค่ะ ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน สถานีบริการน้ำมันปตท กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทฟาติมาบอร์ดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆ กับรายการแสนรักนะคะ ได้เป็นประจำทุกสัปดาห์เวลาเดียวกันนี้นะคะสำหรับวันนี้เอพร้อมด้วยอาจารย์ทั้งสองท่านต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ